สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ลงสลากกินแบ่งรัฐบาลไปให้ <laughs> คือแบบทำงานจนสมองเบลอหมดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คือเลขเนี่ยเข้าบนล่างครับ ก็บอกไม่เข้า <laughs> ก็คือมี PPFC เนาะบอกเนาะรัฐบาลของน้องบูม เข้าบนล่างเลยโอ้ยขอบคุณมากๆครับที่แบบว่าคอมเมนต์บอกผมนะก็เลยอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์กันทุกๆครั้งนะครับบางครั้งพอผมลืมเผื่อผมอะไรทำงานด้วยคิดเลขด้วยครับสมองเบลอ <laughs> อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้คิดวิเคราะห์มาดีแล้วนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่ลงไปให้รับชมแล้ว มาครับเรามารับชมกันต่อสำหรับลาวโค้งสุดท้ายกันเลยนะฮะรับชมกันแบบจุใจเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆกันเลยนะจ๊ะ11810นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่28มิถุนา64ที่ผ่านมาจากการวิเคราะห์หลุดนะ <laughs> ถูกต้องนะครับหลุดน่าจะหลุดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันที่1เลยนะฮะ งวดประจำวันที่1กรกฎาแล้วนะ2564ลาวโค้งสุดท้ายครับผม นะฮะออกรอบเวลา สองทุ่มครึ่ง นะฮะจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า2ครับผม28 23 21 37 34 36ครับ ปิดท้ายด้วย29แล้วก็27นะครับผม3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ5 2 8 5 2 3 5 2 1หลักร้อยให้5ตัวเด่นให้2นะครับ การวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายวันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม